จะว่าไปอีตัว R กับตัว M นี่ใครคิดวะเอามาปล่อยกลางทะเลเนี่ยฮะกูถามจริง โหดร้ายเกินปุยมุยอะครับเล็งเดินให้ตรงย้ำว่าเดินให้ตรงเดินไปเลยตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวนะผมว่ายน้ำก็ได้ว่ายน้ำตรงไปเลยตรงอย่างเดียวนะผมขอย้ำว่าตรงอย่างเดียวเท่านั้น
ไม่น่าเชื่อ
คุณจะเจอตัว M อยู่กลางทะเลใช้เวลาพอสมควรในการว่ายน้ำไปคือผมว่ายมาหานะแล้วผมก็ว่ายกลับไปนะว่ายกลับไปแนวตรงอะเพื่อแบบว่าจะได้ให้ทุกคนตรงกลับมาเหมือนกันนะนึกออกไหม สุดยอดปะล่ะไม่ต้องมางมหาผมเดินตรงมาตามที่ผมบอกเลยนะ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยในเว็บหน้าผมในเกม Play Together วู้ฮู้ สำหรับอัปเดตที่ผ่านมานะ 1.61.1 นะครับผมมันมีกิจกรรมอันนี้โผล่มาวันที่ 13 นะนี่นะผมเป็นกิจกรรมให้ตามหาตัวอักษรนะครับผมเพื่อเอามารับของรางวัลนะถ้าเราเก็บได้ครบเราก็จะได้รับของรางวัลนะผมซึ่งคลิปนี้เราจะพามาหาไออักษรพวกนี้กันนะและแน่นอนนะผมก็ต้องขอขอบคุณคุณคนนี้ด้วยนะผมที่ให้แหล่งข้อมูลกับเราในกลุ่ม Play Together Global นะผมขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมเครดิตก็คนนี้เลยนะครับผมมาดูกันที่ตัวอักษรแรกนะผมให้เรามาที่พาซ่าเนาะมาตรงไอ้ที่มันโดดๆยากๆตรงนี้นะผมแล้วก็เดินตามมาเดินตามมาตรงนี้เดินตามมาตรงนี้จะพบกับไอศครีมนะผมที่ตกอยู่ที่พื้นให้เราเก็บมาปุ๊บแล้วเราก็ตามมันไปนะทุกคนตามมันไปเรื่อยๆตามมันไปเรื่อยๆเก็บบัฟโอเคตามมันไปเรื่อยๆนะผมตามมันไปเรื่อยๆตามมันไปเรื่อยๆแล้วมันจะพาเราไปพบกับตัวอักษรนะทุกคนโบ๊ะโอเค ปุ๊บเอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกโอเคโบ๊ะ ขึ้นมาตรงนี้จึ๊ก เก็บโบ๊ะ แล้วไงต่อไปข้างบนปะไปข้างบนนั่นไงตัว S นะผมตัวแรกเป็นตัว S นะกระโดดขึ้นมานะผมแล้วก็เก็บตัวอักษรตัว S นะผมเราจะต้องคลิกไอติมนะผมแล้วก็ตามมันขึ้นมาด้วยนะตัว S ถึงจะโผล่นะผมบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าไม่กดไอติมตัว S จะไม่โผล่นะครับผม และตัวถัดมาให้เรามาที่หน้าเกมโซนนะครับผมเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปนะเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปมาทางขวาตรงนี้นะผมมาทางขวาตรงบ่อน้ำนี้ลงไปตรงนี้เลยทุกคนนี่ลงไปตรงป้ายข้างหน้านี้เลยปึ๊ก เราจะพบกับตัว O เก็บมาเยี่ยมครับผมถัดมาเข้ามาที่ Line Friends ครับผม เข้ามาเสร็จให้เดินไปทางบ่อน้ำของ Line Friends นะก็คือทางขวานะครับผมทางขวานี่มันจะมีบ่อน้ำเนาะตรงเนี้ย เท่าที่คุ้นเคยกันก็จะมีบ่อน้ำแล้วก็ คลิกไอศครีมทุกคนคลิกไม่ใช่คลิกอ้าวแม่งหายไปไหนแล้ววะชิบหาย อ้าวมาหาไอศครีมเฉยๆแล้วมันก็มีตัว A โผล่มาแล้วแค่นั้นเลยจบ นะมาหาไอศครีมปุ๊บแล้วมันก็โผล่ตัว A มาเลยแค่นั้นแหละ so easy มากๆตัวถัดมาให้เรามาที่แฟชั่นมอลล์นะผมเดินเข้าไปเลยจากนั้นให้เราขึ้นมาที่ชั้น2นะผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะขึ้นชั้น2มาแล้วเลี้ยวซ้ายนะผมจะพบกับนู่นนู่นนู่นเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่คนเดียวนะครับผมให้เราเข้าไปคุยกับมันนะคุยกับมันคุยกับมันคุยนะครับผมอันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรน่ะไม่ค่อยแน่ใจเลยต้องการตัวอักษรงั้นเหรอแต่ได้เฉยไม่ได้หรอกนะทาย quiz อย่างถูกต้องโอเคโอเคต้องทาย quiz นะผมมันถึงจะให้ตัวอักษรเราคำถามแรกพนักงานที่ขายไอศครีมอยู่ในพลาซ่าชื่ออะไรคนขายไอศครีมไงไม่น่ายากปะวะโอเค ผองเพื่อนที่ดำเนินในกิจกรรมครั้งนี้คือใคร Cone and Cup Cup and Cone Cone and Cup ผิดแล้วอ่ะกูก็ตอบใหม่ดิไม่เห็นยากเลย <laughs> กูตอบใหม่ดิเป็น Cup and Cone นะครับผมโอเค ไอติมดาวโพละโพละราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่40ดาวพอใครไป40เพชรบ้าหรือเปล่า เรียบร้อยได้แล้วทุกคนนี่นะผมพอเราคุยตอบคำถามมาได้เสร็จเราจะได้ตัวอักษรมาเก็บมาตัวถัดมาเป็นตัว C นะผมอยู่หน้าร้านไอศครีมเลยอันนี้คือเด่นๆง่ายมากๆเก็บมาถัดมาให้เราเข้ามาในโรงเรียนนะผมแล้วก็เลี้ยวขวาไปที่ห้องคุณครูใหญ่นะคุณครูใหญ่แล้วก็นั่งเก้าอี้ซะนั่งเก้าอี้ซะโบ๊ะ พอนั่งเก้าอี้เสร็จตัว E แม่งจะ summon มาให้เราอัตโนมัติแบบงงๆนะครับผมสุดยอดจริงๆหลังจากนั้นอย่าเพิ่งออกจากโรงเรียนนะผมให้เราออกจากห้องผู้บัญชาการนะแล้วก็ตรงไปที่บริเวณห้องน้ำทางด้านหลังนะผมตรงไประวังซอมบี้หลอยด้วยนะผมระวังซอมบี้หลอยนะตรงไปตรงไปห้องน้ำทางซ้ายนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ห้องน้ำหญิงระวังซอมบี้ด้วยห้องน้ำหญิงคือห้องทางนี้นะผมนี่ดูรูปได้นะห้องน้ำหญิงเสร็จปั๊บสักห้องหนึ่งอะนะหาเลยสักห้องหนึ่งจะมีห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ เราต้องใช้โถส้วมด้วยลืมไปเราต้องใช้โถส้วมโบ๊ะ เรียบร้อยพอใช้เสร็จตัว Y จะโผล่มา อันนี้ผมเข้าห้องตรงหน้าประตูเลยนะพอเข้าประตูมาเสร็จผมเข้าห้องแรกนี่เลยนะผมแล้วก็กดนั่งนั่งเสร็จจะมีตัว Y โผล่มานะผมไม่รู้ว่านั่งห้องอื่นแล้วมันจะมีตัว Y โผล่มาไหมนะครับผมต้องลองดูและตัวถัดมานะครับผมทุกคนเห็นตรงนั้นปะ มันอยู่บนชิงช้าสวรรค์จุดสูงสุดนะครับผมเราจะต้องนั่งชิงช้าสวรรค์แล้วก็รอคว้านะครับผมขึ้นไปเลยรอขึ้นไปแล้วก็รอจุดสูงสุดแล้วเราก็หยิบมันซะชิดในไว้ชิดในไว้โอเค เฮ้ยไม่ได้ชิดในชิดในชิดนอกชิดนอกชิดนอกอ๋อมันอยู่ทางด้านนอกพอได้จังหวะก็เก็บมาโอเคเรียบร้อยชิดนอกโอ้โหชิดตรงนี้นะทุกคนไม่ได้ชิดในนะกูเกือบไปเวรกรรมตัวถัดมาดิ่งเข้าเซเว่นโลด เข้ามาเสร็จป๊าบไปทางขวาครับผมหาชั้นแถวๆนี้นะชั้นแถวๆนี้นี่ชั้นยาคูจะมีตัว R แปะอยู่ครับผมเก็บมาเลยแค่นี้แหละจบตัวถัดมาเข้าไปในร้าน pet shop นะครับผมร้านขายสัตว์เลี้ยงเนาะพอเข้ามาเสร็จนะผมให้เราไปอาบน้ำสัตว์ก่อนนะโบะพออาบน้ำเสร็จนะผมเราก็จะได้อักษรตัว E โผล่ข้างบนนี้เลยนะผมเก็บมาได้เลยนะตัวถัดมาเข้า concert hall นะครับผมเดินเข้าไปที่ประตูใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปที่ประตูหรูๆตรงนี้ สักบานหนึ่งอะเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมพอเข้ามาเสร็จนะผมให้เราเดินตรงไปเนาะเข้าไปทางหลัง ห้องข้างหลังอะห้อง makeup นะผมหลังเวทีหลังเวทีเข้าไปห้องทางขวานี้นะจะมีห้องหลังเวทีอยู่นะครับผมเข้าไปที่ห้อง makeup นะครับผมห้อง makeup ห้อง makeup สักห้องหนึ่งน่าจะทางนี้นะผมเดินตามผมมาเดินตามผมมาเข้าไม่ได้โอเคมันต้องเข้าได้สักห้องนะครับผมเข้าได้สักห้องห้องนี้แหละโอเคนี่นะครับผมจะมีตัวอักษรอยู่ตรงนี้ตัว E เก็บมาเรียบร้อยเป็นห้องทางขวานะทุกคนถ้าเดินตรงมาจากทางเมื่อกี้นะผมเดินตรงมาทางนี้เนาะเดินตรงทางนี้จะเป็นห้องทางขวานะผมที่มีตัวอักษรตัว E อยู่ตรงตู้น้ำตรงนี้นะครับผมตัวถัดมาให้เราเข้าไปที่แคมป์นะครับผมพอเข้ามาแล้วผมให้เราขึ้นไปข้างบนนั้นนิดหนึ่งนะเดี๋ยวขับรถตามผมมาก็ได้นะผมขึ้นไป ชั้น2ของแคมป์นิดหนึ่งนะ
Okay.
ตรงนี้ครับผมตรงนี้โอเคขึ้นมาตรงนี้ปั๊บเสร็จ จึ๊กฮะขึ้นมาเสร็จจึ๊บเราจะเจอไอติมตรงนี้ทุกคนเราจะเจอไอติมอยู่ตรงนี้นะผมให้เราตามไอศครีมไป เก็บโบ๊ะเหมือนเดิมนะแล้วก็ตามไอศครีมไปนะผมตามไอศครีมไป โบ๊ะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนี้ โบ๊ะ มันจะอยู่แถวๆนี้เลยทุกคนเราต้องเก็บไอติมก่อนนะไม่งั้นตัวอักษรไม่เกิดนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะครับผม นี่ตัว S จะไปเกิดบนเตาบาร์บีคิวเรียบร้อยจุดถัดมานะผมให้เรานั่งเครื่องบินไปเกาะรีสอร์ทนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะผมให้เราเดินรอบๆชายหาดดูสักรอบหนึ่งนะแนะนำว่าให้หาตอนกลางคืนนะผมไออักษรตัวนี้มันจะลอยไปลอยมาทั่วเกาะเลยนะทุกคนทั่วบริเวณตรงนี้เลยนะผมคือตรงไหนที่มันเป็นชายหาดบริเวณเกาะมันลอยไปได้หมดนะผมซึ่งถ้าเป็นตอนคืนอ่ะเราก็จะเห็นมันง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันจะเป็นแสงวิบวับไปมานะผมไม่ใช่วิบวับนั่นไงโอเคผมเจอแล้วมันเป็นตัว K นะทุกคนคือมันจะเห็นปะถ้าเป็นกลางคืนอ่ะมันจะเด่นชัดมากเห็นปะสีมันจะเด่นชัดกว่าพื้นเกาะนะครับผมเนี่ยแนะนำเลยนะผมว่าให้หาตอนกลางคืนนะมันจะลอยไปลอยมานะผมให้เดินทั่วเกาะเลยนะคือมันลอยไปได้ทั่วเกาะเลยอ่ะนะครับผมไอตัวเนี้ยหายากหน่อยแต่ก็ ต้องพยายามเดินดูนะครับผม และตัวถัดมานะผมเหมือนว่าจะอยู่กลางทะเลนะ เป็นจุดที่แบบว่าไม่มีอะไรในการเป็นสัญลักษณ์ในการหาได้เท่าไหร่นะ แนะนำเลยทุกคนแนะนำให้ตามผมมาเลยผมยืนตามที่ผมยืนเดินตามที่ผมเดินเลยนะ อันดับแรกให้เรามาที่ไอตรงกลางนี้ก่อนนะ ตรงกลางนี้ก่อนนะผม แล้วก็ให้เรามายืนที่ต้นมะพร้าวต้นเนี้ยต้นมะพร้าวต้นนี้เลย ต้นมะพร้าวต้นนี้นะผมยืนที่ตรงโคนตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะผมต้องฝั่งนี้เท่านั้นนะ ต้องฝั่งนี้เท่านั้นผมขอย้ำเลยนะผมแล้วก็หันหน้ากลับมาหันหน้ากลับมาตรงๆนะตรงๆมาแบบนี้แบบนี้ หลังจากที่เล็งเสร็จได้มุมประมาณนี้นะผมเทียบกับต้นไม้นะ ต้องอยู่เฉียงเฉียงแบบนี้ผมต้นไม้ทางขวาของผมนี่นะ ต้องอยู่เฉียงเฉียงแบบนี้นะครับผมให้เราก็เล็งมาเล็งเดินให้ตรงย้ำว่าเดินให้ตรงเดินไปเลย ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวนะผมว่ายน้ำก็ได้ว่ายน้ำตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวนะผมขอย้ำว่าตรงอย่างเดียวเท่านั้น
ไม่น่าเชื่อ
คุณจะเจอตัว M อยู่กลางทะเล ใช้เวลาพอสมควรในการว่ายน้ำไป หลังจากที่ว่ายมาได้สักพักหนึ่งผมให้สังเกตนะรอบๆนะ มีอะไรที่มันลอยไปลอยมาหรือเปล่านะผมดำๆลอยไปลอยมานะ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะเห็นนะผมรู้สึกว่ามันจะมีตุ่มๆตรงนั้นเห็นปะตรงนั้นมันจะมีอะไรสักอย่างลอยไปลอยมานะผม นี่แหละก็ให้เราปรับองศาไปทางนั้นได้เลยนะครับผมดูระยะทางที่ผมว่ายมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะขอตรงอีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูความห่างจากเกาะที่ผมว่ายมานะผมซึ่งมันก็ไกลมากพอสมควรเลยนะที่ผมตรงอย่างเดียวนะ ย้ำว่าผมยังกดตรงอย่างเดียวนะผมไม่เลี้ยวไปไหนเลยนะ คือมันก็ไม่ได้ตรงตัว M เป๊ะๆนะผมแต่ว่ามันจะถ้ามองจากระยะไกลอ่ะเราจะเห็นอะไรที่มันลอยไปลอยมาดำๆเป็นก้อนๆอย่างนี้อยู่นะผมซึ่งเราก็จะสามารถหมุนทิศทางได้ตอนที่อยู่ใกล้ๆมัน นี่มุมประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะขอว่ายไปที่ตัว M นะ มันจะไม่ได้แบบว่าตรงเป๊ะๆนะผมแต่เราจะเห็นมันอยู่ในจอนะเราก็แค่ว่ายมาหามันแค่นั้นนะครับผมนี่มุมนี้เลยทุกคนมุมที่ผมเจอตัว M นะผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมสามารถว่ายมาได้เลยนะกดไป สุดยอดอันนี้สุดยอดเลยและตัวถัดมานะผมให้เรามาที่เกาะสมบัติตรงนี้นะครับผมจะเห็นกับไอศครีมโคนเพียบที่อยู่ตรงพื้นตรงนี้นะก็เก็บมานะผมเก็บมาให้หมดนะผมเก็บมาให้หมดแล้วมันก็จะมีตัวอักษรมาเกิดนี่เรียบร้อยแค่นี้เลยอันนี้ง่ายมากครับผมและตัวถัดมานะผมให้มาที่ศาลาคนเศร้าตรงนี้นะไม่ต้องเดินเข้าไปผมไม่ต้องเดินเข้าไปอยู่ข้างหน้านี้แหละเราจะมองเห็นกับไอติมโคนที่หยุดล่นอยู่ตรงพื้นตรงนั้นนะผม บริเวณเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับผมก็น่าจะอยู่หน้าศาลาคนเศร้านี่แหละนะผมก็จะมีไอติมอยู่ทางซ้ายมือเก็บมานะผมแล้วก็ตามมันไปเก็บ ปึ๊บ แล้วก็ตามมันไป มองหามัน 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 แล้วก็ตามมันไปนะครับผม มันไปไหน มันไปนู่น มันไปนู่นก็ตามมันไป ตามมันไป มันจะพาเราไปไหน เก็บปึ๊บ ไปข้างหน้าตรงนั้นต่อนะครับผม ไปข้างหน้าตรงนั้นต่อนะ
Okay.
เก็บปึ๊บ ฮะ นั่นไงล่ะครับผมตัว P นั่นเองนะโผล่มาให้เราเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เยี่ยม และตัวถัดมานะผมอยู่กลางทะเลอีกแล้ว เช่นเดียวกันนะผมแนะนำว่าเดินตามผมมาอีกก็จะดีนะผมเพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับผมให้เราไปอีกฝั่งของเกาะก่อนนะ อันนี้ผมอยู่ทางด้านหน้าเกาะนะ ผมจะขอเดินไปทางด้านหลังเกาะตรงนี้นะครับผมเดินมาตรงนี้นะ ผมจะขอเดินมาฝั่งทางด้านหลังตรงนี้นะ ฝั่งทางด้านหลังนี่นะผมแวะเข้ามาห้องอาหารตรงนี้เนาะแล้วก็มาตรงนี้นะผมเสาไม้ตรงนี้เลยนะ เสาไม้ต้นนี้นะผมเสานั่นแหละเสาไม้ต้นเนี้ยนะมาจุ่มตรงนี้ทุกคนมาจุ่มตรงนี้จุ่มให้ได้ประมาณนี้นะจุ่มให้ได้ประมาณนี้แล้วก็หันหน้ากลับมาประมาณนี้ประมาณนี้นี่ pattern ประมาณนี้เลยทุกคนจำ pattern นี้ไว้นะผมหน้าตรงประมาณนี้เด๊ะๆนะจำไว้ว่าหน้าตรงเด๊ะๆอย่างนี้ พอได้ประมาณนี้แล้วนะผมให้เราเดินออกมานิดหน่อยนะเดินออกมานิดหน่อยเดินออกมานิดหน่อยเดินออกมาเดินออกมาโอเคเสร็จปั๊บหมุนจอหน่อยครับผมหมุนจอหมุนจอหมุนจอ ให้มันได้ตรงตรงแบบตรงตรงเดะเดะนะอย่าว่าตรงตรงเดะเดะประมาณนี้ประมาณนี้จากนั้นแหละประมาณนี้แหละตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวห้ามขยับจอตรงอย่างเดียวห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงอย่างเดียวนะครับผมเพื่ออักษรตัว R เนาะ จะว่าไปอีตัว R กับตัว M นี่ใครคิดวะเอามาปล่อยกลางทะเลเนี่ยฮะกูถามจริง โหดร้ายเกินปุยมุยอะครับ หลังจากที่เราว่ายมาสักพักนะก็ให้เบิ่งในจอของเรานะผมว่ามีอะไรที่มันแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือเปล่านะครับผมคือไม่ต้องหมุนจอนะคือให้เราดูอย่างนี้แหละเนี่ยภายในจอของเราเนี่ยดูว่ามันมีอะไรที่มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องหรือเปล่าจากที่ผมเดาในจอของผมตอนนี้หลังจากว่ายมาสักพักหนึ่งมีข้างหน้าตรงนั้น ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันมีตะปุ่มตะปุ่มตรงนั้นไม่ใช่ดาวนะทุกคนไม่ใช่ดาวนะทุกคนดูดีๆนะมันไม่ใช่ดาวนะเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวอักษรอยู่ตรงนั้นนั่นๆผมเห็นเหลืองๆเหลืองๆ น่าสนใจน่าสนใจถ้าตอนกลางวันมันจะเห็นชัดแต่ถ้าตอนกลางคืนอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเรือนแสงหรือเปล่าวะในทะเลผมไม่รู้มันเรือนแสงไหมนะตัวอักษรอ่ะนี่ครับผมพอเราเห็นอะไรที่มันชัวร์ๆแบบนี้แล้วนะเราแค่ปรับองศาไปหามันก็แค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูพอผมไปถึงตัว R แล้วนะมองกลับมามุมจะเป็นยังไงโอเค ถึงด้วยโอ้โห โคตรสุดยอด อันนี้สุดยอดจริง คือผมว่ายมาหานะ แล้วผมก็ว่ายกลับไปนะว่ายกลับไปแนวตรงอะเพื่อแบบว่าจะได้ให้ทุกคนตรงกลับมาเหมือนกันนะนึกออกไหม สุดยอดปะล่ะไม่ต้องมางมหาผมเดินตรงมาตามที่ผมบอกเลยนะ แต่ต้องยืนจุดเดียวกันนะ จุดที่ผมบอกตอนจุดเริ่มต้นนะอ่ะตรงนี้ผมคือมุมที่ตัว R มองเห็นนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมสามารถเดินตรงมาตามที่ผมบอกได้เลยนะ แค่อย่าหักเลี้ยวจอก็พอนะผมให้เดินตรงอย่างเดียวพอ ถัดมานะผมสำหรับเมือง downtown นะ อันดับแรกดิ่งมาที่ร้านทำผมนะครับผม ร้านทำผมนะครับผมร้านทำผมดิ่งเข้าไปโลด แล้วก็ไป สระผมสักเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเขาจะให้ตัวอักษรให้กับเรามานะผมไปสระผมสักเล็กน้อยนะสระฟรีครับผมสระไปเลยนะ เขาจะได้ให้ตัวอักษรเรามา เอ้ยเขายังชั่วหน่อยไม่ได้สระผมมานานมากแค่ไหนแล้วเนี่ย ปี2ปีได้แล้วมั้งเฮ้ยโอ้โหฟองเต็มหน้ากูหมดละใจเย็นเข้าตาแสบไปหมดแล้วพี่ ขอบคุณครับ หลังจากสระผมเสร็จนะ มันก็จะมีตัวอักษรมาอยู่ข้างๆเรา โดะ เป็นไง โอ้โห ยังกับรู้อนาคต เก็บมา จบ ถัดมานะผม Hospital นะ ออกจากร้านทำผมเลี้ยวซ้ายนะผมถึง Hospital เลยนะผมก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะครับผม พอเข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะผมให้เราเลี้ยวซ้ายไปที่ห้องผ่าตัดด่วนๆเลยผมเนื่องจากว่ามีคนไข้ที่ต้องผ่าตัดครับผมถุยไม่ใช่นะ ให้เรามาที่เตียงตรงนี้นะ แล้วก็กดเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือกดเล่นอะไรไปก็ได้นะทุกคน กดเล่นๆไปเลยอ่ะ คือมันเหมือนว่ามันจะต้องกดเครื่องมือผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะผม เดี๋ยวมันจะ มีตัวอักษรโผล่มาให้เราเองอะอะไรเงี้ย ผมรู้แล้วเราจะต้องมีคนมานอนตรงเตียงนี้นะผมแล้วเราก็หยิบมีดขึ้นมาพร้อมผ่าตัดเข่านะผมเสียบเข้าไปเลยที่หัวใจนะผม ให้คนมานอนตรงนี้สักคนหนึ่งนะแล้วมันจะสามารถหยิบมีดได้นะ ถ้าไม่มีนอนอ่ะ จะหยิบมีดไม่ได้นะผมหยิบมีดขึ้นมาโดะแล้วเราทำการเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเสียบ เสียบเสียบตัวซีมันจะโผล่ขึ้นมานะครับผมถ้าเราเสียบเสร็จนะฆาตกรรมหมู่ไปเลยกู จบยังอ่ะจบยังอ่ะเสียบพอยังนี่คือเสียบพอยังครับเสียบพอยังเสียบพอแล้วโอเคเสียบพอแล้วนะกดกระโดดออกมาเลยนะผมแล้วเราก็จะมีตัว C โผล่ขึ้นมาตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมช่วยคนอื่นด้วยนะถัดมานะผมมาที่สถานีตำรวจนะผมดิ่งขึ้นไปบนด้านฟ้าของสถานีตำรวจกันดีกว่านะผมมันมีตัวอักษรอยู่บนด้านฟ้าของสถานีตำรวจนะครับผมขึ้นบันไดไป ขึ้นบันไดไปโอเคลานจอดฮอนั่นเองขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปฟึบนี่ครับผมตัว H ตัวเล่งเลยตัว H ตัวเล่งนะครับผมเสร็จแล้วมีอีกตัวนะผมให้เราเข้าไปในสถานีตำรวจเนาะมีอีกตัวอยู่ข้างในสถานีนะผมเข้าไปเลยเมื่อเข้ามาแล้วนะผมให้เราเลี้ยวซ้ายมาที่นี่เนาะแล้วก็ไปที่โต๊ะผู้บัญชาการห้องผู้บัญชาการนะผมเลี้ยวซ้ายมาฟ้าบ แล้วก็มาที่โต๊ะเขามาที่โต๊ะเขาทำการนั่งซะนั่งเสร็จปั๊บมันจะทำการซัดซัดเสร็จ N จะลอยมาเห็นนะ N จะลอยมาตัว N จะลอยมานะครับผมแค่นั้นแหละ นั่งก็คือ N ลอยมาแล้วแหละเก็บเลยจบ ถัดมาให้เราเข้ามาที่มาดขนาดใหญ่นะครับผม จากนั้นเดินไปทางซ้ายนะผมจะมีห้องเก็บของอยู่นะ ห้องสต็อกของนะผมเดินเข้าไปตรงห้องนี้นะ ที่มีไอ้รถยกอยู่นี่นะครับผมเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วก็เบิ่งเบิ่งในสุดในสุดในสุดเสร็จเบิ่งหาตัว Y นี่ตัว Y เบอร์เริ่มตรงนี้นะครับผมเก็บมา ตัวถัดมาผมให้เรามาที่สนามฟุตบอลนะผมแล้วก็ทำการเตะบอลไปสักลูก 2 ลูกนะครับผมเดี๋ยวตัว E นะครับผมมันจะโผล่ขึ้นมาให้เรานะ มันคือตัวอักษรตัว E นะผมอันนี้ลูกนี้ยังเตะไม่ขึ้นนะผมลองเตะลูกอื่นดูนะ มีอยู่6ลูกเดินให้รอบ บอกเลยเดินให้รอบเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะต้องเตะให้เข้าหรือเปล่าวะเออว่ะเอ้ยไม่ใช่อ้าวได้แล้วโผล่มาเฉยงง ลูกตรงกลางเหรอหรือว่าเกี่ยวไหมลูกไหนอะแต่ผมเตะลูกตรงกลางนะทุกคนลูกตรงกลางมี2ฝั่งอะผมเตะฝั่งเนี้ย เตะฝั่งเนี้ยแล้วมันโผล่อะแล้วผมก็ลองเตะๆดูแล้วกัน ตัวถัดมาอยู่ตรงร้านไอศครีมในเมือง downtown เช่นเดียวกันนะครับผมยังอยู่ในเมือง downtown นะเก็บมาและตัวถัดมานะผมมันจะลอยไปลอยมาใกล้ๆกับตรงทางขึ้นลงเข้ารถไฟใต้ดินนี่นะผมนี่ไงลอยไปลอยมาตรงนี้ตัว E นะครับผมอ่ะพยายามเดินหาแถวๆบริเวณนี้ดูนะผมมันจะไม่ได้ไปไกลจากนี้มากนักหรอกนะ เก็บมาซะถัดมาผมให้เราเข้า museum ไปเลยนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามานะผมเราก็จะต้องตกตะลึงนะผมว่ามีไอ้ตึกเริ่มเทิมอย่างนี้อยู่ภายใน museum ได้ยังไงนะผมซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันตอนมันอัปเดตเข้ามาช่างมันนะผมมาตรงสะพานทางขวาตรงนี้นะทางขวาตรงนี้ตีนสะพานนะผมใต้ล่างนี้จะมีตัว O อยู่เก็บมาถัดมานะยังอยู่กันที่ downtown นะผมให้เราเข้าไปที่ game zone เลยเด้อเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะผมให้เรามองซ้ายนะแล้วก็มองขวาไม่ใช่ถุย หาไอ้นี่มาทางขวานะเข้ามาแล้วมาทางขวานะผมหาไอ้นี่นะครับผมเป็นเครื่องที่ต่อยมวยเครื่องต่อยมวยเล่นมันสักครั้งหนึ่งไปวัดมาดิมาดิมาดิซัดซัดซัดบังเข้าให้506โอเคเสร็จปุ๊บกระโดดออกมาได้ทันทีตัว I easy มากๆตัวถัดมาให้เราดิ่งเข้าไปที่โรงแรม hotel เลยนะครับผมพอเข้ามาแล้วผมให้มาทางขวาเนาะดิ่งมาตรงสปาตรงนี้นะผมสปาเสร็จปั๊บตรงเข้าไปเลี้ยวขวาไปห้องซาวน่าตรงยาวไปตรงยาวไปตรงยาวไปด้านหลังนี้ด้านหลังนี้ตรงยาวไปอีกยังตรงยาวไปอยู่เข้าทางนั้นนะผมนี่ห้องซาวน่าอยู่ทางด้านหลังนี้นะเข้าประตูตรงนี้นะผมนี่จะมีห้องซาวน่าอยู่ก็คือจะมีตัวไออยู่ตรงนี้ครับผมเก็บมาออกจากโรงแรมมาเสร็จเลี้ยวซ้ายนะผมจะพบกับปั๊มน้ำมันเนาะให้เรามาที่ปั๊มน้ำมันนะผมแล้วก็หา แถวแถวที่เติมเนี่ยแถวแถวที่เติมเนี่ย แถวแถวที่เติมเนี่ยจะมีไอศครีมวางอยู่ที่พื้นคลิกไปแล้วก็ตามมันไป คลิกไปแล้วก็ตามมันไป คลิกไป แล้วก็ตามมันไปคลิกปุ๊บโอเคมีตัว R อยู่ตรงนี้จบเรียบร้อยครับผมเพียงเท่านี้นะผมเราก็จะได้ตัวอักษรครบเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะก็รับรางวัลมา ไอติม โอเคเปิดให้หมดเยี่ยมอันนี้เป็นกล่องที่โอ้5เพชร โอเครองเท้าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น10เพชร เรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะมีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย